สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกับแม่น้อยนะคะ ข้าวเหนียวตำถั่วทอดหมูเนาะค่ะมื้อนี้ทอดหมูคาเรหมูติดมันนะคะชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยหั่นกินเนาะ ผักก็มีผักกาดกับหอเอ่อบักเขือบักเขือสองหน่วยค่ะ ตำถั่วเผ็ดๆสมๆนัวๆข้าวห่อนๆว้ายเข้ากันละค่ะเป็นตาแซ่บบ่จ้ามาเด้อค่ะเด้อ พร้อมแล้วเด้อ มาลงมือลงไม้ อยากน้ำบอมาเด้อ เข้าดิร้อนจริงจ้ะ อู้หอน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  เดี๋ยวคดออกก่อน คดให้มันเย็นพี่น้อง คดไปน้ำกินไปน้ำ ตำบักแตงโอ้ตำบักแตงตำบักทั่ว อือ มะเขือกรอบกรอบ ซื้อห้างแขก กิโลละ ร้อยคน อืม เข้ากันขนาด หมูทอดตำถั่ว เขาซื้อหมูคาเล่มามันสิแซ่บกว่าพี่น้อง ก็ไม่เห็นหมูทอด เพราะมันมีมัน มีมันแซ่บ แต่เอาหมูฟิเล่หรือว่าเนื้อหมูละล่ามาทอดมันบ่แซ่บมันแข็ง จับปลาพี่น้องเอ้ย เข้ากันโพดโพ ปอบแปบปอบแปบกลางเดือนเลยเนาะ ข้าวเดียว บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ ผ่านปีใหม่แล้วเจ้าแม่ก็ว่า คริสต์มาสโอ้บ่แม่นหยังก่อน วาเลนไทน์ ออกจากวาเลนไทน์ก็ ข้าวเดียวเพิ่นว่าเมษาเนาะ ปีหนึ่ง ใบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขึ้นปีใหม่มาแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ดีขึ้นกว่าเก่าคือเป็นจั่งใด สำหรับแม่น้อย แย่กว่าเก่า สุขภาพ